สบายดีพี่น้อง <laughs> งาน งาน งานคิดว่าจบเลยมันคือบ่จบบ่
บ่ได้สมัครแล้วไอ้พ่นเราบ่ทันเป็นหยัง
เฮ้ นึกว่าเก็บดูก นึกว่าเก็บดูกแล้วสิจบบัดโง่มาเฮือนบัดยังอึกกระถึกนึกนอง พี่น้องเอ้ย
บ่ได้จ้างเขากี่เขามาห้องวันนี้นะไม่เท่าไร
โอ้พี่น้อง สาวจ่อยกับป้า สู่เบิดมือเบิดเว้นยังบ่ได้เมื่อได้สาวจ่อยนี่ก็ได้ <laughs>
คือสิเมือปลา
อะ
สิเมือปลา
เอา สิเมื่อเลย
สิเมือนำเขา
สิเมื่อนำไผอะนะ
นำบ่เติม
นำเผาเติม เอา
ไปนอนเซโน
พอเผาเติมอยู่เซโน่พู
นอนเซโนแล้วก็มื้อเช้าเพิ่นจั่งสิขวมไปส่ง
เออ มาทางมุกบ่ อืม พี่น้องยังเต้าโฮมกันพี่น้องจักหน่อยคำๆนี่ก็แตกเมื่อไผเมื่อมันแล้วนี่ อยู่เซโน่แน่อยู่สอยู่สวรรค์แน่
เอาน้ำลูกสาว น้ำลูกสาวไปใส่บัด
แล้วก็อยู่อัน ภาคเซโน่แน่ หลายบ่อนหลายที่ยัง ยังอบอุ่น ยังอบอุ่นกันพี่ๆน้องๆจักหน่อยก็เย็น เพราะว่าแต่ละคนก็สิได้เมื่อจักหน่อยก็เย็นจ่อยเด้อนี่
ไปเคลียร์ซะก่อนไปคุยซะก่อน
อืม อืม
ไปเว้าไปถามไปเพื่อความรายละเอียดน่ะไปมั่นใจจั่งลงไป
อืมอืมอืม อืม
ฮอดมื้อ
เออส่งข่าวมาหน่อยเด้อ
อันนี้
เอฟ ซีเขาแห่งตาม
หมอหวาน
แอปแอปไปหาข้อยแหน่เด้อแอปไปหาข้อยแหน่เด้อ
เป็นคนสิไปอัน เดินเรื่องแล่นเรื่องพี่น้อง
โอ้ยของข้อยภาษาอังกฤษ
จักสิเป็นแนวใดล่ะ
โอ้ยข่อยบ่สิจักภาษาอังกฤษนี่
รอเบิ่ง รอพังรอชมจักสิเป็นแนวใด
หน้า บางผือเวออยู่
จักสิเป็นได้จักสิไปแล้ว
เฮ้ยไผแน่ก็สิไปนะ
แล้วเวียกนี่กะ
ข้อย แล้วก็บ่เหิน แล้วก็บ่มน
เออ
ไม่โทรบ่ได้ไปบ่
มีผัวเพิ่นแน่ผัวสาวควรแน
ข่อยก็บ่เลยเฮ้ยแล้วบ่ดีกินแล้วบ่สิ่จัก มัน
ไปบ่ได้ดอก
ป้าเพิ่นป้าสองป้านะพี่น้อง
อืมบ่ได้
ก็สิไปนั่นแหละพัวพันกับข้าวเจ้าแล้วเนาะสิเอาจังใดดีนะเฮ้ย
ดีบ่ได้เขาก็จะเด้อเด้อสแต็กเด้อหนุ่มกันใส่เด้อเด้อ
ได้ ได้
เหมือนกันไป
ยังพากันกินอีหยังเนาะทางนี้
ข่าวข่าวร้อยไหม
กินข้าวแรงบ่ค่ะ
ทุกคนกินข่าวเด้อ
กับข้าวเรือเด่น
ไปที่พี่น้องทุกคนค่ะ
มีกับข้าวนั่นซะ อยากตำหมกหุ้งแบบกับข้าว
ป้าป้าเหมาคือแข็งแกร่งถ้ายังบ่ได้นอนเบิดมื้อเบิดคืน
ลงเลย
ไปสมโพธิกับเบิดคืนพี่น้อง มายังบ่นอน เดี๋ยวพี่น้องจักหน่อยก็ได้เมื่อนะพี่น้องยังอยู่อบอุ่นกัน จักหน่อยก็แยกย้ายเมื่อบ้านไผเมืองมัน
แล้วเราว่าเราจะเอาจากถุง เอาจักสองถุงพอนะ
เนี่ยอยู่เทิงรถกำลังเกียมเครื่องของพี่น้องกัน ทีมงาน ผู้บ่าวผู้สาว ทีมงานล้างถ้วย แข็งแกร่งจะจบงานปะสู <laughs> เหงือกหัว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ บ่เห็นแต่เฮิงพอมาสบายดีพี่น้องสวัสดีค่ะวะซะ ปกเปก กลับมาหอเทือนพี่น้อง กลับมาแล้วเห็นหมอเขาตั้งคอกมอกอยู่ ก็เลยว่าคนไปไส ไม่ได้เห็นคนหนังคอกมอกล้างถ้วย เอ้ย คือหนาหักแท้ล้างถ้วยหนึ่งขาวล้างถ้วยพี่น้อง สบายดีป่ะลุงนะไม่ลูก
สบายดีพี่น้องสบายดีปะลุง
อืมป้า อันละผมตึกสึกอยู่เนี่ยนะอีหลาซาผมบ่ ไพ่ซาหาย ไอ้บูม เออไอ้บูมเป็นคนสระผมหาย ซาแล้วแล้วมาหนึ่งขาวล้างถ้วยบ่ ยังเห็ดดีๆเนี่ยตี้น่ะ น้ำหนึ่งน้ำสองใส่กระซ้ำที่ลูก เอาไปสิทถิ่มก้อนตัวนี้ ผู้สิทใส่เงาไม้ผู้ สิทใช่เออ นั่นแหละ แล้วก็พัดกระซ้ำคือแม่เคยสอนนะ พัดแล้วแล้วก็เอาน้ำใส่เอาไว้ไล่ถ้วย อย่าใส่ร้ายมันจะเป็นพองแห้งใส่พอดีมัน รูปลอยๆ ระวังผมเปียกอีกด้วยค่ะ เสียงสโนว่าวเออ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 อีหลาเห็นอยู่ว่าวลูก ฮะ อีหลาเห็นว่าวอยู่ ใส่เนี่ยมันขึ้นตั้งผ้าดูเห็นอยู่บ่ เออพอดีพอเห็นเลยล่ะ ผู้ผู้ผู้ ผู้
ดำๆนะ
เออ นะเขาคือปล่อยขึ้นสูงแท้ ได้ยินเสียงน้อยเดียวหนึ่ง อ่ะได้ยินเสียงวือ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 น้อยเดียวหนึ่ง มันสูงโพด จนเห็นลิบหลี่อยู่น้อยๆอยู่โพเทิงผ้าโพ โอ้ เสียงมันกระดังคักอะไร วือวือวือ มันกระเด็นใส่โต๊ะแล้วได้สิได้นั่งแบบนี้ ต้มน้ำอาบจากมือเลยล่ะ ฮะโอ้โห บัดอีลาเอาน้ำไล่ถ้วยล้างลงเลยพองมันนะเอาน้ำ เวลาอีหลาไล่แล้วจากกระซ้ำนี่อีหลาก็เอาน้ำลาดลงเลยแล้วก็ล้างกระซ้ำมางุ้มไว้แบบนี้ สบายดียามแรงๆเนาะพี่น้อง ค่ำมืดเลยได้พี่น้องเลยมื้อนี้มาแต่นาพบพ่อกัน มือใหม่เด้อมื้อนี้มื้อนี้วันที่เท่าใดสิบสี่ วันสี่เป็นวันจันทร์พี่น้อง คลิปต่อจากเมื่อวานนี้เนาะวานนี้ ถ่ายคลิปกับบ่ได้จบเนาะพี่น้อง พี่น้องเลิกล่าก็แล้วก็แตกนี้ไผนี้มันสะแพงกับมาเฮือน ถ่ายอีหลาหนึ่งเขา ล้างถ้วยแป๊บหนึ่งเนาะ แล้วก็มาต่ออีกพี่น้องมาต่ออีกเมื่อนี้ กำลัง ปิ้งกบพี่น้องเอ้ยปิ้งกบสิกินแรงมาแต่นาเมื่อนี้ ไปทางป่า ใหญ่หัวเขาหน้าพี่น้องเอ้ย มากะหน้าสาวแพงนี่แหละหน้าสาวแพง โดยเฉพาะเลยเนาะบ่แม่นหน้ามูลนะ หน้าซื้อตั้งแต่ ได้สิบสองสิบสามปีแล้วแหละแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดมีแต่ป่า มีแต่ป่าแต่ดงพี่น้องเอ้ยบ่ได้เฮ็ดดอก นี่ก็ขอทางเขาหน้าได้แล้วก็เลยไปทางป่า ไปทางทางเขาไปย้ายหัวให้เขาเจ้า เพราะว่าหน้าเขาเจ้ามันอ้อมหัวเรียบร้อยเลยขอทางนำเขาเจ้าได้แล้วก็ ไปย้ายหัวพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่ได้ถ่าย ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งดอกมันยังบ่เบตาเบิ่งมันมีแต่ป่าไม้ นี่ ผักอีคู่พี่น้องเอ้ย ผักอีคู่นี่ แถวเขตเฮาบ่มีได้ มีแต่อยู่ผู้ภาคใต้แถวปักเซผู้เด้อผักอีคู่นี่ ตำแจ่วใส่ผักอีคู่แล้วก็มะกอก มะกอกเริ่มสุกแล้วได้พี่น้องเอ้ยได้ได้กินแต่หัวปีได้ปีนี้ เพราะว่าได้ออก ไปป่าไปดงแล้วได้กิน กูปีกันมีแต่หมูเก็บมาให้กิน กำลังเหลือมเอ็มเต็มพี่น้องปิ้งกบ กบซื้อ ผักอีคู่นี่ก็ได้กินคู่ปีพี่น้องเอ้ยแต่เก่านี่ก็ บ่เคยได้กินบัดนี้หลังจากกัน ปีอันแม่เสียน่ะเนาะ ปี แม่เสียหรืออ้ายเสีย สิบกว่าปีแล้วแหละ คนอัน แม่ไอ้เพียงเนาะมาแต่ปักเซเพิ่นก็เลยเอามาให้กินเคยกินแล้วก็ ติดใจบัดนี้ก็แซ่บมาเลย แล้วก็แต่ละปีต้องได้กิน เพราะว่าปีหนึ่งสิได้กิน ได้กินเป็นอัน ฤดูพี่น้องขนาดเฮาเกี่ยวเขาแล้วนี่สิได้กิน ได้กินเดือนหนึ่งเดือนสิบสองหาเดือนหนึ่งเนาะมันเป็นฤดูคือกันได้ผักอีคู่นี่กะ ผักตามฤดู เมื่อเว้นนี่เสียนฮ้อนเนี่ยบัด มายามแรงๆบัดเริ่มลมเริ่มหนาวอีกแล้ว ปิ้งกบซุปพี่น้องต่อด้วย ปิ้งกระปูนา ปิ้งกระปูนาพี่น้องปิ้งให้ ลูกสาวกับลูกชายกระปูจักโตนี่ สองสี่หก หกโต กำลังเหลืองพี่น้อง กระปูนี่ กินเป็นยาม กระแสบพี่น้อง <laughs> ถ้ากินเลยๆแกบ่แสบ สิเว้าสุพังกินยามใดมันแสบพี่น้อง กินยามเกี่ยวข้าวแล้วนี่มันแสบ ให้กินยามอัน ยามหน้าน้ำหลายๆปลาลงตอดลงหลีนะจะเป็นบ่แสบพี่น้องเอ้ยเบาเบาเห็ดจังปางอยู่เว้านะมันเว้า ความมันความหยังบ่มีเลย แต่ว่ากินยามมันนี่ล้างเกี่ยวข้าวแล้วนี่แซ่บพี่น้องเอ้ย ป่นกินก็แซ่บ กิน ป่นกินใส่อัน ขาอ่อนแห้งก็แซ่บพี่น้องเอ้ยแล้วก็ปิ้งกินนี่ธรรมชาติแบบนี้ก็แซ่บ ในเวลาอัน เวลาเฮาแกะอองมันแล้วเอาเกลือโหยพี่น้อง สาวแพงก็ว่าก็ซึ้งไปนำเนาะลูกห้องอึกกระทึกจักแม่นเขาห้องอีหยัง สิขอปิดคลิปเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์พบกับคลิปหน้าสบายดีสบายดี